สวัสดีครับหนุ่มหล่อสาวสวยน้องๆที่รักทุกคนนะครับคลิปนี้เราก็เข้ามาอยู่กับอีเวนต์ใหม่กันอีกแล้วนะฮะ เป็นอีเวนต์จี้นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะเราต้องไปดูประกาศกันก่อนนะครับว่ามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างสำหรับวันนี้นะครับสำหรับอีเวนต์วันนี้นะมีหน้ากากเกมเศรษฐีเข้ามาด้วยนะ ดูนะโอ้นะสำหรับหน้ากากเกมเศรษฐีนะเพิ่มการคุมเต๋าแม่นยำ 53% โอ้ยตายเถอะโอกาสป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามและสลายการป้องกันการซื้อต่อด้วย อ๋อแต่ว่ามันจำกัดแค่10ครั้งนะจนถึง30เมษายนนะครับใช้ได้แค่10ครั้งนะครับก็น่าจะมาขายในไอเทมรวมดาวแน่นอนนะเดี๋ยวผมพาออกไปดูนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูอีเวนต์จี้เราดีกว่านะครับอีเวนต์จี้เราก็ มีจี้นะครับเป็นจี้เรหลังนะฮะเป็นอุปกรณ์เขียนแบบกระโดด S บวกนะครับแล้วก็ตุ๊กตาโนวาน่าแกนหลุมดำนะ3อย่างนี้ก็ถ้ามีอย่างละ100เพชรนะถ้าได้ครบ3ก็300เพชรนะครับ เคสจะมาดูที่อีเวนต์ถัดไปนะเป็นอีเวนต์โกยเพชรโกยทองนะก็วันจันทร์กับพุธเหมือนเดิมนะครับก็มีอีเวนต์ห้ามพลาดนะก็คือเล่นแผนที่ arena นะครับในวันที่22นะเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มนะครับเล่นชนะแบบล้มละลายนะในแผนที่ arena รับ20เพชรนะสูงสุด5ครั้งนะครับก็100เพชรนะถ้าเล่นครบนะครับอย่าลืมนะฮะวันที่22นะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆออกไปดูหน้ากิจกรรมอีเวนต์จี้นะครับเราก็มาอยู่หน้ากิจกรรมอีเวนต์จี้นะ ก็มีอยู่3จี้ด้วยกันนะก็เป็นจี้เลหลังนะครับคือเอาจี้เก่ามาขายในอีเวนต์นี้นะครับก็เป็นจี้อุปกรณ์เขียนแบบกระโดดนะฮะแล้วก็ตุ๊กตาเนวาน่านะครับก็แล้วก็แกนหลุมดำนะฮะก็เป็นจี้เก่าทั้งนั้นเลยนะฮะสิ่งที่เราต้องตามหานะครับก็คือน้ำหมึก A บวกนะครับจำนวน3อันนะฮะแล้วก็ ตราประทับ A บวกนะครับจำนวน4อันแล้วก็ ใบสั่งซื้อนะครับ A ธรรมดานะจำนวน3อันนะฮะโอ้วัตถุดิบเยอะนะผมบอกเลยผมบอกไว้ก่อนนะวันวัตถุดิบที่หาเยอะเลยนะ3อย่างนี้นะครับหาวัตถุดิบเหมือนกันเลยนะแล้วก็เลือกแลกได้นะว่าจะแลกแบบไหนนะครับถ้าใครไม่มีแบบไหนก็เลือกแลกได้นะครับก็ขอน้องๆที่สุ่มนะขอโชคดีนะครับขอปิดกันแบบง่ายๆนะครับก็เป็นบอกเลยว่าจี้ในเวนนี้ดีมากนะเกณฑ์หลุมดำนี่ดีนะครับตุ๊กตาในวันหน้าก็ดีนะอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดก็ดีนะก็สามารถคอมโบกับซุปเปอร์สตาร์เลน่าได้เป็นอย่างดีนะสำหรับคนที่ปิดไปแล้วหรือว่าเขาคาซัดนะก็โอเคนะครับ ส่วนอันนี้นะครับน้ำหมึก A บวกนะฮะ จำนวน3อันสามารถเอามาแลกตั๋วสุ่ม10จี้เครื่องรางสุดที่ S นะฮะอันนี้นะครับก็มีอุปกรณ์เขียนแบบกระโดดเลยนะกับตุ๊กตาโนวาน่านะหมีอโรฮานะแล้วก็หมวกเทพเจ้าลานะแกนหลุมดำแล้วก็อุปกรณ์เขียนแบบไกเซอร์นะแกนแม่เหล็กรีโมทคริสตัลนะครับเครื่องขยายหลุมดำนะครับอุปกรณ์เขียนแบบสยองขวัญนะแล้วก็คู่มือไกด์นรกนะครับก็10แบบนะสามารถมาแลกได้นะครับแล้วก็มากันที่กิจกรรมแชมเปี้ยนลีกนะฮะกิจกรรมแชมเปี้ยนลีกก็คือจะมี ขวานของโบสเกอร์นะเป็นกิจกรรมของแชมเปี้ยนลีกนะครับเล่นแชมเปี้ยนลีกทุก5หรือ9ครั้งก็จะได้รับอันนี้มานะครับกุญแจสีแดงนะครับสะสมให้ครบ5อันก็สามารถแลกขวานของโบสเกอร์ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูความสามารถของขวานโบสเกอร์ก่อนนะว่ามันมีความสามารถอะไรนะครับโอเคนะครับนี่เราก็อยู่กับขวานของโบสเกอร์นะความสามารถก็คือเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามนะโอกาส 33% ยกเว้นค่าผ่านทางและไปยังเที่ยวรอบโลกและย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการทันทีนะสะสมไม่ครบ5อันนะสามารถรับไปได้เลยนะถ้ามี2อันก็สามารถ เอามาแลกเป็นเพชรได้นะครับโอเคสำหรับอีเวนต์ของแชมเปี้ยนลีกมีแค่นี้นะก็เปลี่ยนจากของเดิมนะมาเป็นของใหม่เป็นขวานบูสเกอร์นะครับ แล้วเราก็มาดูนะครับหน้ากากเกมเศรษฐีอันนี้นะก็มาขายในร้านค้ารวมดาวนะแค่100รวมดาวนะซื้อได้แค่1ครั้งนะครับเล่นได้แค่10รอบเองนะแต่ความสามารถโคตรดีเลยนะส่วน หน้าการซื้อขายก็นี่นะครับก็มีการขาย นะครับ ก็ประมาณนี้นะไม่มีอะไรมากมายก็มีน้ำหอมด้วยนะ น้ำหอมก็เป็นคุณสมบัติของออฟจี้นะออฟจี้เราซื้อได้นะในราคา800เพชรนะก็น่าสนใจเลยทีเดียวนะออฟแสงน้ำหอมนะครับถ้าอยากรู้ว่าความสามารถของออฟแสงน้ำหอมคืออะไรเดี๋ยวผมพาน้องๆไปดูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับสำหรับออฟแสงแห่งยศน้ำหอมนะความสามารถก็คือเมื่อถึงฝ่ายตรงข้ามนะมีโอกาส 10% ขโมยมาเบิ้ลของฝ่ายตรงข้าม 40% รับกัดดวงที่กำหนดนะกรณีที่ไม่แสดงผลนะแล้วก็ 15% นะแล้วก็มี 20% นะครับก็ถือว่าเป็นการออฟจี้ที่ดีเลยนะก็สามารถเอามาออฟจี้กันได้นะ สำหรับอีเวนต์นี้นะก็มีการรวมกันด้วยนะก็ใช้วัตถุดิบ ใบสั่ง A นะฮะจำนวน2อันนะมาอัปเดตแล้วก็รวมได้ตามนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าถ้ารวมนะฮะ ไม่ต้องรวมให้เปลืองตังค์หรอกนะเพราะว่าจี้เหล่านี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไม่ต้องรวมให้เปลืองตังค์หรอกครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่กิจกรรมอีเวนต์ดีกว่านะก่อนอื่นนะครับก็ฝากน้องๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเราก็มาเปิดของดองกันก่อนนะครับของดองผมก็มีอยู่เยอะอยู่นะเพราะว่าเราได้จากอีเวนต์ ตัวละครสุดฮิตนะฮะโดยการสุ่มแจ็คพอตนะได้มาเยอะเลยนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูที่อันแรกเลยนะครับผมมันต้องเสียเวลานะครับ เผื่อเราปิดก็ผมอยากมี moment แบบปิดอะไรฟรีๆนะเปิดแบบ ของฟรีแล้วได้ครบทุกอย่างนะ แล้วก็อยากมี moment แบบนั้นนะแต่มันก็ยากนะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็สุ่มไปเรื่อยๆนะของฟรีเราก็มีอยู่พอสมควรนะครับ A นะ อุ้ย A บวกเราพูดถึงก็มาเลยนะเฮ้ยก็ได้มาอันแล้วน้ำหมึก A นะฮะน้ำหมึก A บวกนะครับได้มา1อันนะครับโอ้โหของฟรีเรามา1อันนะ หมดแล้วนะครับตอนนี้เราของฟรีเราก็หมดแล้วนะดูมาดูนะของฟรีเราได้อะไรบ้างนะ นี่ผ่านไปก่อนนะครับ ของฟรีเราได้อะไรมาบ้างมาดูกันครับผมนี่นะครับของฟรีเราได้ ใบสั่งซื้อ A นะครับจำนวนได้มา4อันนะแล้วก็ได้ น้ำหมึก A บวกมาอันนึงนะครับ ก็เราต้องหาไอ้นี่นะตราประทับ A บวกนะจำนวน4อันเลยนะแล้วก็น้ำหมึกอีก2อันนะครับโอเคนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ผมต้องการตุ๊กตาเนวน่าแค่ตัวเดียวนะเพราะว่าจี้อื่นผมมีแล้วนะผมบอกเลยนะว่าผมจะสุ่มให้น้องๆดูอีกแล้วนะเพราะว่าจี้ผมอ่ะ3จี้นี้ผมขาดแค่ตุ๊กตาเนวน่าอันเดียวนะ ผมไม่เอาก็ได้แต่ผมอยากสุ่มให้น้องๆดูนะว่ามันออกยากหรือออกง่ายนะฝากน้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับโอเคเดี๋ยวเรามีงบประมาณอยู่ 3,000 นะ เรามาลงทุนกันดูนะว่า เป็นยังไงบ้างนะ เพื่อตามล่าตุ๊กตาเนวาน่าเรานะโอเคเปิดของฟรีก่อนนะครับผม A บวกหายากแน่นอนนะ A บวกหายากแน่นอนครับผม หายากประมาณไหนผมไม่แน่ใจแต่น่าจะหายากแน่นอน A บวก โอเคแล้วก็สุ่มไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับแกนหลุมดำหรือตุ๊กตาเนวาน่าเป็นสปริงนะฮะ จี้นี้จี้เหล่านี้นะเหมาะมากกับตัวที่เราปิดไป จากอีเวนต์เลหลังนะครับตัวพวกตัวละครที่เราปิดไปก่อนหน้านี้นะฮะโอเคเรามาเสี่ยงกันดูสักหน่อยนะครับ ถ้าไม่ไหวเราก็หยุดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราก็ไปสัก 1,000 เพชรก่อนนะครับว่าดูมันเป็นไงบ้างนะฮะA บวกน่าจะมา A บวกน่าจะยากนะ A บวกน่าจะยากผมบอกเลยนะ A เราได้มาอีกแล้วนะ โอ้ A บวกน่าจะยากนะครับ A บวกน่าจะยากนะ A เราได้เยอะเลยนะครับ โอเคนะตอนนี้ผมก็เปลี่ยนตัวละคร แล้วก็เปลี่ยนวิธีสุ่มนะเราจะมาสุ่มตรงนี้กันนะแล้วก็เปลี่ยนภาษาไปดูด้วยนะดูนะว่าเราเป็นไงบ้างนะก็หลายสูตรเหลือเกินนะครับมาสัก 1,000 เพชรนะดูว่าน่าจะยากไหมครับแต่น่าจะยากอยู่นะผมบอกเลยนะไม่ออกเลยนะ เอบวกไม่มาเลยนะ เอบวกไม่มาเลย โอ้โห ตอนนี้ไป500เลยนะ เราได้ ตราประทับมาอันนึงแล้วนะครับตามประทับ ออกยากนะออกยากออกยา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 กบอกเลยว่ายากนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับ โอเคนะครับเราก็มาต่อนะเราก็เปลี่ยนไปเรื่อยนะซ้ายขวาซ้ายขวาแล้วตอนนี้เราก็จะ 1,000 เพชรอยู่แล้วนะโอ้โหมาแสง3เลยนึกว่าจะได้บ้างนะไม่ได้นะครับ โอ้แสงเงียบเลย เงียบมากนะครับ ตอนนี้ผมก็หมดไปแล้ว 1,100 เพชรนะครับผมตามหาแค่ตุ๊กตาเนวน่าตัวเดียวนะตอนนี้เราก็ขาดเยอะมากนะบอกเลยนะขาดทั้งนะครับอันนี้น้ำหมึกนะน้ำหมึก A บวก2อันแล้วก็ตราประทับอีก3อันนะบอกเลยว่าเยอะนะผมว่าน่าจะยากนะตอนนี้ผมก็ลงทุนไปได้ 1,100 นะครับเดี๋ยวเราลองมาลองต่ออีก เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดีกว่านะ เป็นภาษาบ้านเราดีกว่านะ โอเคครับตอนนี้เราก็กลับมาเป็นภาษาไทยเหมือนเดิมแล้วนะมันก็อยู่ที่ดวงเรานะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่ดวงเราอย่างเดียวนะครับ โอเคนะครับ บอกเลยว่า3ชิ้นนี้ผมขาดแค่ตุ๊กตาในวันหน้าตัวเดียวนะจะไม่หาก็ได้นะแต่ผมอยากทำคลิปให้น้องๆดูด้วยว่าสัก ตัวนี้ผมก็สุ่มไปแล้ว 1,100 เพชรนะเดี๋ยวผมขอต่ออีกสัก400นะให้เหลือสัก 1,500 นะ มาดูกันว่า มันจะออกยากแค่ไหนนะตัวนี้ A บวกบอกเลยว่าออกยากมากนะเดี๋ยวเราต่ออีกสัก400นะครับเพื่อเป็นไกด์ไลน์น้องๆนะ ถ้าไม่ได้ก็ขอยอมแพ้นะครับเพราะว่าเพชรผมน้อยนะ มาเรื่อยๆนะ A บวกออกยากนะบอกออกยากเกินออกยากมากออกยากมาก โอเค สำหรับ A บวกออกยากเหลือเกิน ก็ขอน้องๆทุกคนโชคดีนะครับโชคดีในการสุ่มหานะ โอเคนะตอนนี้ผมลงทุนไป 1,500 เพชรนะได้มาแค่นี้นะไม่ A บวก2อย่างนี้หายากมากนะแทบจะไม่ออกเลยนะ ผมว่าถ้าน้องๆต้องการ3อย่างนี้เลยน่าจะลำบากหน่อยนะ ผมว่าแต่ถ้าเลือกสักหนึ่งอย่างน่าจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะผมก็มาเป็น guideline ให้น้องๆนะในการสุ่มหานะครับผมบอกเลยว่า A บวกหายากมาก 1,500 A บวกไม่ออกเลยนะ A บวกออกแค่อันเดียวนะ 1,500 นะครับ แล้วก็ส่วนอีกอันนึงผมได้มาจากการสุ่มของฟรีนะครับโอเคนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอน้องๆทุกคนนะครับโชคดีในการสุ่มหาจี้นะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอณาจักรคนบ้าเกมด้วยนะครับก็ขอน้องๆทุกคนปิดกันง่ายๆนะปิดกันเบาๆนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะเดี๋ยวมาเจอกันในคลิปหน้าคลิปนี้ผมก็ขอยอมแพ้นะครับเพราะว่าออกยากนะออกยากแล้วก็เพชรผมก็น้อยด้วยนะครับ แล้วก็ต้องการแค่ตุ๊กตาเนวาน่าเดียวไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับของผมนะโอเคสำหรับน้องๆทุกคนที่สุ่มนะก็ขอโชคดีครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณครับขอบคุณครับ